ค่ะเราอยู่ที่วัดลาดนานะคะและด้านหลังของทุกคนนะคะเราจะพาไปดูกับ โลหะปราสาท
โดยวัดราชนัดดาแห่งนี้นะครับถูกสร้างโดยช่างผู้ชำนาญการพิเศษนะครับในสมัยรัชกาลที่สามนั่นเองหรือว่ามีทุกคนน่าจะรู้จักกันดีครับชื่อว่าเจ้าพระยายมราชนะครับผมหรือว่าท่านบุญนาคนั่นเองเป็นคนออกแบบพระอุโบสถพระวิหารแล้วก็ศาลาการประเรียนแห่งนี้ครับผมโดยโลหะปราสาทนะครับถูกเริ่มสร้างนะครับในสมัยรัชกาลที่สามนะครับผมจนต่อมาในรัชกาลที่สี่เนี่ยก็ได้มีการบูรณะนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่ที่สุดคือตอนรัชกาลที่ห้านะครับก็ได้มีการปรับเปลี่ยนแผนผังวัดไปค่อนข้างมากเลยนะครับทำให้มีความแตกต่างไปจากสมัยรัชกาลที่สามที่ทรงออกแบบไว้นะครับผม จนล่าสุดนะครับในสมัยอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับได้มีการ ซ่อมแซมแล้วก็บูรณะวัด โลหะปราสาทนะครับใหม่อีกรอบหนึ่งให้มีความคล้ายคลึงกับในสมัยรัชกาลที่สามให้ได้มากที่สุดครับผม
ชนัดดารามวรวิหารนะคะ เป็นพระอารามชั้นตรีชนิดวรวิหารนะคะ โดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติแก่ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดีนะคะ ซึ่งต่อมาเนี่ยได้เป็นพระอัครมเหสีองค์แรกของรัชกาลที่สี่นะคะ โดยมีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้านางเธอพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดีบรมราชเทวีค่ะ แล้วก็ได้พระราชทานนามวัดนี้นะคะว่าวัดราชนัดดารามนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบหก ค่ะ
ค่ะสภาพปัจจุบันนะคะ หลังจากได้รื้อโรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมไทยไปแล้วเนี่ยทำให้วัดดูเด่นขึ้นแล้วว่า แล้วมองภายนอกเนี่ยก็ดูสวยงามค่ะ ค่ะ เมื่อปี สองห้าสามหนึ่งถึงสองห้าสามสอง นะคะ วัดได้มีการทำนุบำรุงครั้งใหญ่ มีการซ่อมทั้งพระอุโบสถ หลังคา เพดาน แล้วก็ซุ้มประตูและอื่นๆมากมายค่ะ ภายในวัดทำให้วัดกลับมาดูสวยงามและสมบูรณ์แบบอีกครั้งค่ะ
เดิมก่อนที่จะเป็นสีทองนะคะเคยเป็นสีดำมาก่อนซึ่งโลหะปราสาทนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ว่ากันว่าโลหะปราสาทนะคะเป็นหลังที่สามที่เกิดขึ้นในโลกนี้และเป็นหลังเดียวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะซึ่งสถาปัตยกรรมก็จะเป็นในสมัยช่วงรัตนโกสินทร์น่าจะตอนต้นนัง ไปดูด้านในกันค่ะ และนี่คือนิทรรศการด้านในของโลหะปราสาทนะคะซึ่ง นี่ค่ะ โลหะนิทรรศการโลหะปราสาทนะคะก็ ไปดูด้วยกันค่ะตื่นเต้น ชาวไทยนะคะนับถือพระพุทธศาสนาแบบลัทธิลังกาวงศ์มาตั้งแต่สมัยปลาย น่าจะกรุงศรีอยุธยานะคะแล้วก็ในลังกาทวีปได้สูญสิ้นไปจากผืนแผ่นดินชาวไทยได้นำพระพุทธศาสนาเนี่ยประดิษฐานให้เจริญขึ้นเรียกว่าพระพุทธศาสนาในศรีลังกาครั้งนั้นซึ่งสืบต่อมาในปัจจุบันเรียกว่าสยามวงศ์ค่ะส่วนการสร้างที่นี่นะคะคือสร้างขึ้นเพราะว่าเป็นการสร้างปูชนียวัตถุเพื่อน้อมถวายให้กับพระพุทธศาสนาคือความเลื่อมใสศรัทธาอันบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นก็คือนี่ค่ะโลหะปราสาท โลหะปราสาทแห่งแรกในประเทศอินเดีย และนี่ศรีลังกาปัจจุบันเหลือแค่แบบ กองซากปรักหักพังที่แบบพังหมดแล้ว และนี่คือแหล่งสุดท้ายที่ยังมีอยู่ ภูมิใจ ไปดูบันไดกันค่ะ เราเคยนับไว้อยู่ หกสิบเจ็ด ขั้น และตอนนี้ จะเท่าเดิมหรือเปล่า ไปนับกันค่ะ ซึ่งด้านบนประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ลองมานับบันไดกันดูค่ะ
ไปกันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกและขั้นที่สิบหกนะคะจะเป็นสถานที่อ่านหนังสือ และชั้นนี้นะคะเป็นสถานที่เดินจงกรมทุกคนรู้ไหมว่าประโยชน์ของการเดินจงกรมคืออะไรประโยชน์ของการเดินจงกรมนะคะก็คือทำให้เกิดสมาธิได้เร็วแล้วก็รู้กับปัจจุบันค่ะ
ค่ะและสถานที่นี้นะคะก็คือสถานที่การนั่งสมาธินั่นเองค่ะประโยชน์ของการนั่งสมาธินะคะก็คือทำให้มีผลต่อทางกายและจิตใจค่ะโฟกัสอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นค่ะ
และนี่เราจะเห็นส่วนยอดของตัว มณฑปเนาะ ก็จะเห็นนาคเบือน แน่นอนว่านาคเบือนคือส่วนที่อยู่ตรงมุม นี่ค่ะ ทาดา สว่าง เราเดินมากี่ขั้นแล้วนะ เจ็ดสิบกว่าขั้นแล้วแปลว่า หกสิบเจ็ด ขั้น ไม่มีจริง และเป็นที่ <laughs> บูชาพระบรมสารีริกธาตุเนาะ ซึ่งออกไปด้านนอกกันค่ะ ด้านบนตรงนี้เป็นที่เอ่อประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุเนาะ ลมดีมากด้านบน
ข้างบนก็ค่อนข้างแบบลมแรงมากเลยเนาะพี่ไก่พี่ไก่รู้สึกยังไงได้ที่ได้มาวัดแห่งนี้คะ
อ่าก็ จริงๆตอนแรกที่คิดไว้ก็คิดว่าวิวด้านบนเนี่ยน่าจะสวยแน่ๆเลยแต่ว่าพอมาเห็นด้วยตาจริงๆแล้วเนี่ยแล้วแบบเห็นแบบวิวสามร้อยหกสิบองศารอบ เอ่อโลหะปราสาทแห่งนี้คือแบบ สวยมากแล้วก็แบบลมเย็นสบายมากครับผม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โบสถ์อ่ะพระอุโบสถของวัดราชนัดดาค่ะ นี่ กำลัง on the process ปรับปรุงอยู่
ลักษณะสถาปัตยกรรมนะคะของพระอุโบสถเนี่ยจะเป็นอาคารทรงไทยก่ออิฐถือปูน เป็นศิลปกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ ฐานสูงยกพื้นสองชั้น ฐานล่างตั้งเสาระเบียงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ย่อมุมขนาดใหญ่ รองรับเชิงชายหน้าจั่ว และหลังคาด้านหน้าและด้านหลัง ด้านละห้าต้นค่ะ ด้านข้างด้านละสิบสองต้น มีทางเดินเวียนสองรอบ ฐานชั้นที่สองจะมีการยกพื้นสูง นี่นะคะก็จะเป็นประตูทางเข้าค่ะ ประตูทางเข้านะคะก็จะมีสองบานค่ะ โดยภายในประตูนะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นลายเทวดานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ โดยภายในนะคะจะมีการประดิษฐานพระพุทธปฏิมาปางมารวิชัย มีนามว่า พระพุทธเศรษฐุตตมมุนิน มีความหมายว่าพระพุทธเจ้าผู้เป็นจอมมุนีผู้ประเสริฐสูงสุด หน้าตักกว้างเจ็ดศอก หล่อด้วยทองแดงที่ขุดได้จากตำบลจันทึกเมืองนครราชสีมา ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยได้ลงรักปิดทอง แล้วเชิญเศวตฉัตรห้าชั้นขึ้นกลางกั้นค่ะ
ด้านในนะคะมีจิตรกรรมฝาผนังทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นเรื่องพุทธประวัติตอนเสด็จโปรดพุทธมารดา และเสด็จลงจากดาวดึงส์และด้านข้างเขียนภาพหมู่ดาวฤกษ์และดาวนพเคราะห์ ยี่สิบเจ็ด กลุ่ม แวดล้อมด้วยหมู่เทพบุตรและเทพธิดา และบานหน้าต่างเขียนภาพเทวดานพเคราะห์ค่ะ
สำหรับพระวิหารนะคะ ก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับอุโบสถเลย มีความแตกต่างนิดนึงนะคะ สำหรับหลังคาก็คือจะเป็นลักษณะแบบสองชั้นค่ะ แล้วก็จะเป็นสามตับค่ะสามตับก็คือจะเรียงลงมาจากข้างบนลงล่างเป็นหนึ่ง สอง สามส่วน สองชั้นนะคะ ก็จะนับเป็นทางแนวยาวค่ะ นะคะ เป็นปีกนกรอบอาคาร มุงด้วยกระเบื้องเกล็ด หน้าบันด้านหน้าและด้านหลังจะมีลวดลายดอกพุดตาล ประดับกระจกสีและปิดทอง เช่นเดียวกับช่อฟ้าใบระกาและหางหงส์ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะว่าข้างในพระวิหารจะประกอบด้วยอะไรบ้าง ภายในพระวิหารนะคะก็จะประกอบด้วยพระพุทธรูปที่เป็นปางห้ามสมุทรที่ประดิษฐานอยู่ชื่อว่า พระพุทธชุติธรรมนราศพค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีรูปปูนปั้น ซึ่งเป็นช้างเอราวัณที่กำลังแบกวิมานอยู่ค่ะ ตรงรอบๆผนังนะคะ เดี๋ยวเชิญมาดูทางฝั่งนี้ดีกว่า ผนังนะคะก็จะเป็นลายดอกไม้ร่วงค่ะ ประกอบด้วยดอกพุตานแล้วก็ดอกลำดวนค่ะหน้าต่างนะคะก็จะประกอบด้วยลายที่เป็นลงรักปิดทองค่ะ
ลายตรง
หรือว่าจะเรียกอีกอย่างว่าลายรดน้ำก็ได้ ก็จะเป็นลายพุตานค่ะ
ต่อมานะคะคือหอระฆังค่ะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกค่ะ มีลักษณะคือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองชั้นค่ะ แล้วก็เป็นก่ออิฐถือปูน เป็นลักษณะสถาปัตยกรรมสมัยรัชกาลที่สามค่ะ
และนี่นะคะก็จบกันไปแล้วกับการทัวร์วัดราชนัดดารามวรวิหาร ยังไงก็ขอให้ทุกคนได้รับความรู้เต็มอิ่มความสนุกกับคลิปนี้ด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย
จบค่ะ